ละครเรื่องแรกพร้อมแล้วเรื่องช้างเพื่อนแก้วเชิญชมได้พระเอกออกแล ผมชื่อไอ้แก้วน่าจะบอกใครวันนี้ไอ้แก้วเดินทางไปหาไอ้ช้างเพื่อนชาย ละครเรื่องแรกจบไปแล้วเรื่องช่างเพื่อนแก้วก็จบไปไยเดี๋ยวก่อนเว้ยไอหนูนี่กูอยากจะรู้มึงให้กูดูอะไรก็ดูละครเรื่องช่างเพื่อนแก้วมันก็จบไปแล้วแต่กูไม่เข้าใจทําไมถึงไม่เข้าใจพ,พระเอกคืออะไรชื่อไอ้แก้วนะแล้วไอแก้วแล้วมันไปไหนเอา้าไอแก้วไปหาไอ้ช้างเออแล้วไอช้างนะ่ะมันเป็นใครเ ช้างเพื่อนแก้วมันก็จบไปแล้วช้างเพื่อนแก้วไงดูเรื่องสองจะดีกว่าถ้าดูเรื่องต่อไปจะดีกว่าเอออย่างงี้มันก็น่าจะดูเรื่องต่อไปถ้าดูเรื่องต่อไปนี่เรื่องที่สองเรื่องแก้วขนเหล็กอุ้ยตั้งกระเด็กเคยดูจำได้เรื่องนี้มีผีน่ากลัวดูแล้วขนหัวแทบจะลุกไม่ไหวเออใช่ใช่เออใช่ใช่ เรื่องที่สองเรื่องแก้วคนเล็กฉากแรกพระเอกออกมาได้พระเอกออกแล้ว<ส> <ร üğ> นั่นไอ้แก้วมันมาทำไมก็ไ<ส> <ร üğ> อ้แก้วมันเป็นพระเอกเรื่องแก้วคนเหล็กจะมาถามทำไม ผมเป็นพระเอกชื่อไอ้แก้วลำบากมาแล้วตั้งแต่ยาววัยเจ้านายเขาใช้มาตั้งแต่เด็กให้แก้วขนเหล็กไปให้นาย จบไปแล้วเรื่องแก้วคนเหล็กจงตอนที่พระเอกขน<ป>เหล็กไปจบไปอีกแล้วหรือว่าไอ้หนูก็ไหนบอกเคยดูทำไมจำไม่ได้เรื่องแก้วคนเหล็กกูเคยดูแต่อยากจะรู้ว่ามันจบยังไงพระเอกคืออะไรคือไอ้แก้วเออแล้วไอ้แก้วน่ะมันทำอะไรไอ้แก้วขนเล็กเออมันขนนมเค้กไปซะที่ไหน เมื่อไอ้แก้วคนเหล็กแล้วมันก็จบเรื่องแก้วคนเหล็กไปโอ้โหละครมึงโคตรซึ้งและไ้งามใจ <laughs> โ,อโ,โอ้โหเน่่าเชียร์มากสิยายจ๋า่าเชียร์มากสิยายจ๋าดูเรื่องสามดีกว่านะครับยายเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนไอ้หนูนี่ถ้ากูไม่ดูนี่มึงจะคืนตังไหม อยากขยายอายุยืนแต่ผมอยากขยายอายุยืนถ้าใครเอาตังคืนเดี๋ยวมาลืนตายแล้วเรื่องแรกพร้อมแล้วกระจกไปแล้วมหโหมนก็จบไปแล้วมันก็จบไปเร็วอืม <laughs> อไม่เก่งดังนะเอกชื่ออะไรฮะเอกชื่ออะไรเอกชื่ออะไรอ,อืออ<ะ> แต่กูไม่เข้าใจสองมือเลยต้องไม่เข้าใจหมอแต่กูไม่เข้าใจ,าใจอืมเอ้าเอ้าเรื่องต่อไปเลยจะดีกว่าเพราะอย่างนี้มันคน่าจะดูเรื่องต่อไปือนี่มีผีหน้ากลัวท,ทางไหนเงื่อนเรนี่เรน,นี่มีผีหน้ากลัวงี้เลยไม่ใช่ก็บอกเลยเนา<อ>หันไปหนขวาซ้ายขวาเนาะเออเรื่องตออืม อะตอวะอืองามยกซึงเลยงามไส้กคตรซึงเลยงามไส้อย่าพู้อดิม่ามโคตซึงเลยงามไสโคตรซึ้งเลยงามไส้ใ่่ะได้ไหมทำไมทำไมวันนี้แจวเดินทาง เอวกออกเอกออกอกออกใเด็กเอ้ยเด็กแปนแก้วคนเหล็กไปให้นายชี้โดยเอามาเอามาให้แก้วให้แก้วคนเหล็กไปให้นายไบ๊ายบายเร็วๆเลยเฮ้ยยังๆหน่อยจาน